สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะ วันนี้นะครับ ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครนะครับที่หลงไหลในตัว พี พี วี นะครับ ค่าย Toyota นะครับ ตอนนี้มี All New Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมตกแต่งมาได้สวยและลงตัวมากนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เป็นเครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะครับ ราคานะครับที่เพชรยนต์เสนอขายนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ สีหายากนะครับ แล้วก็เป็นปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วยนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ไม่ใช่ โฟร์ wheel นะตัวนี้ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ในตัว Toyota Fortuner คันนี้ก็ผมแนะนำรีบๆเลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่ารถเข้ามาปรับสภาพไวมากนะครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ราคา เก้าเก้าเก้า นะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้สุดๆจริงๆนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามมากสำหรับคันนี้นะครับ ชุดกันชนด้านหน้านะดูนะครับ แน่สนิทนะครับ สีเทาดำสีเดิมแท้เดิมจากศูนย์เลยนะครับชุดไฟนะครับก็เป็น แอล อี ดี Bi-Beam ตรงรุ่นเลยนะครับ ของป้ายแดงเลยนะครับ โคมไฟก็ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดำด้านนะครับ เป็นดำด้าน ผมไม่แน่ใจว่าแรปหรือว่าเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าหล่อลงตัวมากนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำด้านกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะครับทำให้ดีไซน์เนี่ยสวยดุนะครับ หล่อมากนะครับ ราคา เก้าเก้าเก้า ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ คันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าชุดกันชนแน่สนิท ไฟตัดหมอก มีโครเมียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ รถจอดในร่มนะครับ สีสดมากนะครับ ล้อแม็กก็เป็นแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ ปัดหน้าเงานะครับ ทูโทนนะครับ เป็นแม็กหกรูนะครับ จานด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ตัว บี สิบแปด นะครับ คันนี้เป็นยาง Bridgestone Dueler นะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามคุ้มค่ามากนะครับสำหรับใครที่อยากได้ พี พี วี สักคันหนึ่งนะครับชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ ตัวรถสวยๆ ดอกยางใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมดูขอดูปียางแป๊บนึงนะ ผมก็ส่องไม่เห็นด้วย ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ยางปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยๆเลยคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่สนใจในตัว Toyota Fortuner นะ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ บันไดด้านข้างก็สีเดิมนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผม <laughs> ผมขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศครึ้มๆนะครับ ฝนจะตกทั้งวันเลยนะครับ ที่กรุงเทพเนาะ นี่นะครับ ดูแสงกระทบใส่แก้มหน้าขวานะครับ เงาแวบนะครับ ช่องไฟ A B นะครับ ตรงหมดนะครับ ตัวรถสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระจกเป็นกระจก โตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นะครับ รถสวยๆ มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ไฟมีไฟเลี้ยวนะครับ ของแท้เดิมจากศูนย์ทุกอย่างนะครับ คันนี้มาพร้อมกุญแจ Smart Keyless นะครับ ตรงมือเปิดจะมีลักษณะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์แสนสาม รถปีสิบแปด สวยๆนะครับ ติดฟิล์มมืดๆมานะครับ ประมาณ แปดสิบ ได้นะด้านข้างนะครับ ทำให้คันนี้ดูหล่อและลงตัวมากนะครับ ดู เฉดสีไล่มาอย่างนี้นะครับ ตรงเป๊ะ ตัวรถไม่มีเคาะไม่มีทำสี ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างๆนิดนึง นาวาร่าหลุดจองนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ คันนี้ก็ด้านท้ายเดิมๆเลย Fortuner สองจุดแปด นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ สวยๆนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ แล้วก็เสาวิทยุก็จะเป็นครีบ shark นะครับ เป็นครีบฉลามแล้วนะครับ แล้วก็มี dynamic ตรงหลังคานะครับ จะเป็นร่องๆเนี่ยครับ เป็น dynamic ของเขา แล้วก็มีโล roll bar ด้านบนนะครับ นี่สวยๆนะครับ ไม่มีรั่วซึมของเดิมจากศูนย์นะครับ คันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ ด้านหลังคันนี้ก็ ผมว่าน่าจะ wrap มาแล้วแหละนะ เป็น wrap สีดำมาสวยๆนะครับ คันนี้ก็ทะเบียนสวยด้วยนะครับ เป็น สองจุดแปด โลโก้ครบทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรก ของเดิมศูนย์ทั้งหมดนะครับ นี่เส้นแสงขอบประตูนะครับ สวยๆนะครับ ชุดกันชนเดิมๆ นะครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ สปอยเลอร์สวยมากเลยนะตัวนี้นะครับ ยาวมากเลย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า แตะปุ๊บรอเปิดออโต้นะครับ ด้านล่างก็ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะ ตัวรถไม่มีจอดแช่น้ำไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ สีรถก็สวยๆเลยเดิมๆนะครับ ดูเบาะ แถวสามแทบยังไม่ได้เอาลงมาใช้เลยนะครับ ใหม่มาก คันนี้ นะครับ น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะครับ ซ้ายขวา เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่เลย อันนี้เป็นที่ซับเวลาปิดลงมานะ บางทีน้ำจะเข้านะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมหมดซ้ายขวานะครับ สวยๆเลยคันนี้ ใครสนใจนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็ม มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะครับ ค้ำโช้คหลังไฟฟ้านะครับ พรมเข้ารูปอะไรต่างๆ ตรงนี้ของเดิมหมดนะครับ ไม่มีแบบไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะ ใหม่มากนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงอะไรก็จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ สวยจริงๆนะครับคันนี้เบาะแถวสามน่าจะยังไม่เคยกางเลยอะเพราะว่า รอยถลอกตรงเนี้ย น้อยมาก เพราะว่าเบาะแถวสามเวลาเอาลงมามันต้องล็อกกับขาตัวนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้นะเป็นตัว สองจุดแปด นะครับด้านหลังก็มีแอร์มีไฟภายในห้องโดยสารอะไรให้เรียบร้อย นะครับรู้ๆกันอยู่นะครับ พี พี วี ค่าย Toyota นะครับใช้ดีแค่ไหนนะครับต้องบอกว่าสวยสุดคุ้มนะครับคันนี้ เบาะ คนนั่งแถวสองก็ดูนะครับไม่มียุบไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะใหม่ๆ นะครับสวยๆด้วยเป็นสีน้ำตาลนะครับ แผงประตูเดิมๆหลังคงหลังคาไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับมีแอร์หลังนะครับ นี่สั่งเปิดปิดจากตรงข้างหลังได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะก็สั่งเปิดปิดจากตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ ก็ด้านหลังก็จะมี <coughs> ก็จะมี ปลั๊กแล้วก็เป็น power outlet ให้นะครับด้านบน power outlet ข้างหน้าเป็นปลั๊ก นะครับพรมทุกอย่างก็เป็นของ Toyota เลยนะครับแท้เดิมจากศูนย์คันนี้ต้องบอกว่า หลุดมาได้ยังไงนะครับสวยมากนะครับต้องบอกก่อนเลย นะครับ สองจุดแปด นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับผม สวยๆนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับแผงประตูเดิมๆไม่มีเคาะทำสีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ใครที่ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ไปแล้วนะครับและชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากคอมเมนต์นะครับเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับที่ติดตามช่องเนสเพชรยนต์นะครับแล้วก็มั่นใจในรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับสวยๆนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับแผงประตูเดิมๆนะครับเป็นหนังสีน้ำตาลตัดสีดำนะครับ กระจกออโต้สี่บานนะครับพอดีแสงอาจจะน้อยนิดนึงนะครับต้องขออภัยเพราะว่าจอดอยู่ใน ใต้ตึกนะครับ นี่นะครับไม่มีถลอกนะครับผมบอกเลยว่าใหม่ๆนะครับ นี่สวยๆนะครับ สองจุดแปด มีลำโพงตรงนี้มาด้วยนะครับซอกประตูเดิมๆนะครับสีเดิมๆใครสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับต้องบอกว่ารถในสภาพเดิม ทุกตรงนะครับ พวงมาลัย multifunction เต็มระบบนะครับมีระบบ Cruise Control แล้วก็ปุ่ม Push Start ให้ด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าใหม่จริงๆ นะครับ นี่นะคันนี้ก็จะมีปุ่ม Push Start มาให้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เปิด ท้ายนะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมันอะไรต่างๆนะครับมาพร้อมระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะครับตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ Airbag เจ็ดใบนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบเต็มระบบเลยนะครับฝั่งนี้นะครับเป็น control หน้าจอนะครับเนี่ยเลขไมล์แท้ๆนะครับแสนสามหกพันนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็น Entertainment นะครับ รับสายวางสายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift นะครับบวกลบนะครับตามสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับบวกลบสองจุด นะครับหน้าจอครับหน้าจอวิทยุตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นของตัวท็อปเลยนะครับ ถ้าในตัว Fortuner ตัวท็อปใน Legender ก็ใช้จอเดียวกันแบบนี้นะครับสวยๆนะครับของแท้เดิมๆจากศูนย์นะครับ ต้องบอกว่าสวยทุกตรงนะครับคันนี้แอร์ก็เป็นออโต้นะครับ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับด้านล่างมี power outlet แอร์เป็นออโต้นะครับสวยๆ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าพอดีรถวิ่ง ตัวเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ กับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ผมว่าตอบสนองสุดๆ อัตราเร่งนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับนี่ สามารถปรับบวกลบได้นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์เดิมจากศูนย์เลยนะครับ ตรงนี้เปิดได้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มีโหมด power mode และ eco mode มาให้นะครับ ก็เอาไว้ตอบสนองคันเร่งนะครับ บางทีเราขับขึ้นเขาหรือต้องการอัตราเร่งแซงที่รวดเร็วทันใจนะครับ เราก็ปรับมาใช้ power mode ได้เลยนะครับ แล้วก็มี traction control นะครับ การลื่นไถล อันนี้เป็นปุ่ม A off ก็คือปุ่มที่เวลาเหยียบเบรกแล้วรถจะดับนะครับ เวลาติดไฟแดงนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่สะดวกใช้ก็กดปิดไว้ดีกว่า เพราะว่าทุกครั้งที่สตาร์ทรถมันจะเปิดของมันออโต้อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับในตัว Fortuner นะครับ สองจุดแปด สีเทาดำคันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากจริงๆนะครับ กับคันนี้นะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Fortuner คันนี้หล่อๆนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ